ผักแค่วอ่ะ
ครับ มากิน เมี่ยงปลาทู น้ำจิ้มทำเอง มีผักด้วย ผักชีก็มี ผัดหมี่ แค่นี้แหละลดหุ่น บรรยากาศ บรรยากาศรอบบ้าน ดูครับว่ามันจะอร่อยไหม กินสี่ครั้งก็อร่อยเหมือนเดิม ครั้งที่ห้าจะเป็นยังไงมาดูกัน ชมดูว่ามันจะอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่า อืม
เอาหมูปิ้งไปกินเลย
อร่อยมากครับ มาครับใครอยู่ใกล้ท่าตะเกียบ กินเมี่ยงปลาทูกัน
ไม่กินหมูปิ้งเหรอ
บรรยากาศตอนเย็นครับ ทำหลังคาใหม่ อร่อยมากครับ ฝีมือไม่ตกเลย นี่คือการยอกิน <laughs> มาครับ
กินผัก
กินหน่อยเถอะ ใส่หมี่ด้วยครับ
เผ็ดแน่นอน
อร่อยไหมไม่เผ็ดหรอก มาครับใครอยู่ใกล้มากิน ด้วยกันครับ อำเภอท่าตะเกียบฉะเชิงเทราครับ บรรยากาศ
กินผัก เยอะมันได้อิ่มไวๆ
เสร็จปลา น้ำจิ้ม อืมอืม ไม่มีอะไรมากครับ ทำอะไรกินตอนเย็น ฝากกดติดตามช่องน้อยหน้าใหญ่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ